สวัสดีครับพี่น้องชาวนกเขาทุกท่านครับ วันนี้เอาเจ้าบุญรอดนะครับ มาเทสกับ เพนียดแบบบ่วงนะครับ เพนียดบ่วงรัดนี่แหละนะครับ หลายๆคนที่ สนใจแล้วก็กำลังติดตามกันอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะ ลองเอาขึ้นป่าตรงนี้ดูนะครับ เมื่อกี้ได้ยินเสียง คูอยู่ด้านในป่า แต่ว่าป่าป่ารกมากนะครับ ป่าทึบมาก เดี๋ยวไงจะลองดูครับ เอาใกล้ๆนี่แหละนะครับ กิ่งใกล้ๆนี่แหละ ลองดู แล้วก็ติดกล้องด้านบนให้ดูด้วยนะครับ ไม่แน่ใจว่ากล้องจะทำงานหรือเปล่านะครับ แบตเตอรี่ไม่ดีต้องใช้ power bank ไปด้วยนะครับ เอาลองดูลองติดตามครับพี่น้อง อันนี้ก็คือแซม ใบไม้นะครับ แซมใบไม้หลอกไปด้วย แล้วก็ตรงปลายคอน นะก็จะมีแซมใบไม้ด้วยนะครับ เอาลองดูครับพี่น้องคอยติดตามครับ วันนี้ฟ้าเปิดไม่น่าจะมีปัญหา นะครับ หลังจากเมื่อวานนี้เจอฝนแล้วก็ วิ่งเก็บแทบไม่ทันครับ อ่ะวันนี้ลองดูครับ ดูว่าเจ้าบุญรอดจะทำงานไหมครับตอนนี้เจ้าบุญรอดโยนแล้วนะครับ เดี๋ยวหา โอ้โน่นครับเสียงนกป่าอยู่ฝั่งโน้นครับเสียงเล็ก นะน่าจะอยู่ต้นต้นใหญ่นะ ดูครับว่าจะกล้าข้ามมาไหม หนึ่งกุกเสียงเล็กนะครับ ตอนนี้เงียบครับเข้าวงใน นกป่าคั่ว คูยาวมากครับ นกป่าคูยาว นี่นกป่าเริ่มเข้ามารุมแล้วนะครับ ฝนตกฝนหยุดนะเนี่ยเข้ามาร่วมแล้วครับเข้ามาร่วมแล้ว ลุ้นกันครับพี่น้องลุ้นกัน ดูครับว่าบุญรอดจะทำได้ไหมนะครับ นกป่าอยู่ด้านบนนะครับ มาอีกตัวครับมาอีกตัวแล้ว แต่นกป่ายังไม่คูนะครับตอนนี้เสียงบุญรอด อ่าครับบินมาข้างบนแล้วอยู่ข้างบนแล้ว แต่ยังไม่ได้ยินครูครับ เอาครับบุญรอดกำลังกดไม่รู้จะลงไหม ลุ้นกันครับ ขยับลงมาครับ ลงมาอีกกิ่งหนึ่งแล้วแต่ว่ากิ่งเยอะมากนะครับตอนนี้ เอาครับตอนนี้เจ้าบุญรอดโยกแล้ว โอ้มาอีกตัวครับโอ้เกือบเกือบแล้วเกือบจะเข้าบินเข้า โฉบออกครับเมื่อกี้บินมาจากที่อื่น เข้ามาตรงที่เพนียดอยู่พอดี เขาจะพกเข้ามาใหม่นี่ โอเคสรุปแล้วก็คือฟาวนะครับพี่น้อง ต้องยอมแหละนะครับ นกต่อก็ทำเต็มที่ครับเจ้าบุญรอดก็ทำหน้าที่ได้ดี นะครับแต่ว่านกป่าไม่ยอม ยอมเข้าใกล้เลยครับเข้ามาร่วมแต่ว่านู่นครับ อยู่อีกกิ่งหนึ่งนะครับกิ่งไม้เยอะแล้วก็ไม่เข้ามาใกล้ไม่เข้ามาใกล้ตรงที่นกต่ออยู่เลยนะครับ เนี่ยจะมาแต่กิ่งด้านข้างแล้วไม่โต้ด้วยนะครับมามาเฝ้าดูแล้วก็ ออกไปมาเป็นคู่นะครับ เข้ามาเป็นคู่เอาแล้วนะครับถือว่าซ้อมแล้วกันนะครับ ก็ค่อยว่ากันใหม่นะครับโอกาสก็ยังมี เผื่อบางทีมีเวลาก็จะ ได้ลองดูนะครับว่าจะลอง ประเดิมเพนียด บ่วงรัดขาอยู่นะครับว่าจะ ลองให้พี่น้องดูแต่ก็ นกป่าไม่เป็นใจครับแต่ว่าก็ถ้าเท่าที่ฟังเสียงนกที่นี่ไม่โต้นะครับไม่โต้กับนกต่อแต่ว่าเข้ามามีมีครูอยู่ไกลๆ นะครับแล้วก็ได้ยินเสียงโยนหน่อยนึง แต่เสียง ไม่มีคารมไม่มีอะไรนะครับเสียงเบาๆโล่งๆนะครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวยังไงก็ค่อยว่ากัน ต่อไปนะครับพี่น้องก็คอยติดตามแล้วกันนะครับในคลิปต่อไปเผื่อจังหวะเรามี บางทีเราอาจจะโชคดีก็ได้อย่างว่าครับช่วงนี้นกมันเหนียว นะครับนกเข้าฝูงนกเข้าคู่ครับ แล้วป่านี้เป็นป่าที่ ป่าทึบครับเนี่ยได้ยินเสียงครูน่าจะอยู่ต้นนี้นะครับมาครูเนี่ยแล้วก็ไม่ยอมข้ามมา มีตัวหนึ่งบินโฉบมามาเจอช่วงนกต่ออยู่ก็ นู่นครับตีออกด้านข้างไปจับอีกต้นหนึ่งนะครับไม่เข้าไม่เข้าใกล้เลย ถ้าเข้าใกล้ก็อาจจะมีลุ้นครับ โอเคครับพี่น้องขอบคุณมากๆนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ